สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้คุณแม่ก็มาเมืองอุดรนะคะ มาบ้านคุณน้าเอาน้องฟาเดียมานำพี่น้องเอ้ยหัวแต่มาฮอดรถติดหลายค่ะพี่น้อง เอาเห็ดมาแกงมากินข้าวอยู่เมืองอุดร อ่าพาน้องฟาเดียมานำ เบื่อสมหมวยหลาย เออพาน้องฟาเดียเข้าเมืองก่อนมื้อนี้นะคะ คุณยายกับคุณพ่อกับคุณตาก็อยู่หั่นล่ะกับสมหมวย เมาพี่น้องเมาแต่เช้าเลย เออ บอกก็บ่ฟังเฮ็ดหยังก็บ่นั่นสร้างแต่ปัญหาคุณแม่ปวดหัวหลายปล่อยแล้วปล่อยถิ้มแล้วอยู่กับคุณยายไปเลย ประกันกันออกมาแล้วก็เอากัน อืม เอากันดูแลกันไปข้อยบ่ไหวแล้วข้อยเมื่อยแล้ว อ่ะข้อยปวดประสาทข้อยคักแล้วนะคะ พี่น้อง คุณแม่ก็เอาน้องฟาเดียมานำมื้อนี้คันค่ำก็บ่เมือก็ค้างนะคะค้าง คันค้างน้องฟาเดียก็สิ ได้ลาโรงเรียนมื้อหนึ่งนะพี่น้อง เบิ่งสถานการณ์ก่อนนะคะ เอาคุณแม่โทรไปถามว่าหันคุณยาย ว่ายังบ่เห็นไปแก่ใดอีกบุโทรหมู่มาหับไปไสอีกบุเทิงเมาพี่น้องเอ้ย ปวดหัวนำ บ่อยู่ซื่อๆเด้สร้างแต่เรื่องแต่ปัญหา เฮาก็รอความหวังของเฮาก็คือบ้านใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ความหวังของเราก็คืออยากให้นางเข้าบ้านใหญ่ระยะยาวจักหน่อยเพราะว่าหยังนางสิได้พักผ่อนอยู่ในนั้นอย่างขี้ไร่เฮาก็รู้ว่านางอยู่หั้นเฮาบ่ได้ไปนำหายากคันอยู่นอก อยู่นำบ้านเฮาก็ได้ไปนำหามันเมาแล้วมันไปเรือนบ้านบ้านนั้นบ้านนี้เรือนผู้นั้นผู้นี้วุ่นวายไปเบิดพี่น้อง เออบ่ไปเอาก็บ่ได้มันไปโกโกกากากเสียงดังอยู่นำบ้านเมืองเพิ่น รำคาญเพิ่นอยากไล่นะคะเฮาก็ต้องนำไปเอาอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใด ข้อยก็เมื่อยก็ล้าเออ ปล่อยให้คุณยายเบิ่งจักพักหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อ่า ความหวังก็คืออยู่บ้านใหญ่อย่างขี้ร้ายเฮาก็รู้อย่างอย่างน้อยเฮาก็รู้ว่าเราอยู่ในหั้นมีข้าวมีน้ำกินมี บ่ได้ไปไส อืมบ่ได้ไปไสก็อยู่ในสายตาผู้ดูแล นะคะอย่างขี้ร้ายเฮาก็พอได้หายใจออกแหน่จักหน่อยพอได้เซาเมื่อยแหน่จักหน่อยได้เฮ็ดการเฮ็ดงานแหน่ อันนี้สองมื้อดีสามมื้อไข้ข้อยก็รับบ่ไหวพี่น้องรับมือกับมันบ่ไหว อ่ารอปอภเขาก็บ่ได้เมื่อยปานข้อยปานนี้เนาะพี่น้องเนาะคุณแม่ก็ดีใจว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี คอยส่งกำลังใจให้คอย support เรื่องกำลังใจทุกอย่างบ่ถือกับผู้ใดก็บ่มีวันรู้บ่มีวันเข้าใจพี่น้อง อ่าคุณแม่ก็เลยขอบคุณหลายๆที่หมู่เจ้าส่งกำลังใจมาให้ข้อยพี่น้องเอ้ยบ่ถือกับครอบครัวไผบ่มีวันรู้บ่มีวันเข้าใจ ทุกอย่างสถานการณ์เฮาก็ คิดว่าเฮาเฮ็ดดีที่สุดแล้วนะคะเฮาก็พยายามที่สิช่วยได้ดีที่สุดแล้วแต่มันบ่ตอบสนองเฮา อ่ามันบ่มีจิตใจที่สิเลิกสิคิดได้มันก็เป็นปัญหาจั่งซี้ล่ะพี่น้องทางเดียวตอนนี้ก็คือเข้าบ้านใหญ่พี่น้องคะรอบ้านใหญ่เพิ่นช่วยเหลือเนาะรอเพิ่นติดตามตัวนางสมหมวยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็มีจดหมายมาเรียกตัวแต่นางไม่ไปก็รอไปอีกพี่น้องแต่ว่าช่วงที่เฮารออยู่นี่ล่ะเฮาเมื่อยล้าที่ต้องมารับมือกับมันพี่น้องเอ้ยอ่าคุณแม่ก็ขอกำลังใจจากหมู่เจ้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องขอบคุณที่ อ่าบ่ทิ้งกันเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณที่สู้มาด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อคุณแม่ไปก่อนมื้อนี้ขอเวลากินข้าวก่อนค่ะเดี๋ยวจั่งได้อัปเดตสู่ฟังอีกรอบพี่น้องอ่าโทรถามคุณพ่อก่อนเด้อไปแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ